มะละกอสุกคนเป็นโรคไตสามารถที่จะทานได้หรือเปล่า มะละกอสุกนะคะ ก็เป็นผลไม้ที่มีกากใยค่อนข้างที่จะเยอะ ช่วยดูแลในเรื่องของระบบการขับถ่าย ลดภาวะท้องผูกได้ สวัสดีค่ะดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวีสถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมง ก็มีผู้ป่วยโรคไตหลายท่านนะคะ สอบถามเข้ามาเยอะว่ามะละกอสุกคนเป็นโรคไตสามารถที่จะทานได้หรือเปล่า มะละกอสุกนะคะ ก็เป็นผลไม้ที่มีกากใยค่อนข้างที่จะเยอะช่วยดูแลในเรื่องของระบบการขับถ่าย ลดภาวะท้องผูกได้ มีวิตามินซี วิตามิน A ที่ดีต่อระบบภูมิคุ้มกันของเราด้วย และในมะละกอ 100 กรัม จะมีโพแทสเซียมประมาณ 250 มิลลิกรัมเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะมะละกอจัดอยู่ในผลไม้ในกลุ่มที่มีโพแทสเซียมสูง ซึ่งคนที่เป็นโรคไตนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในการทาน เพราะไตเสื่อมการทำหน้าที่ในการขับแร่ธาตุโพแทสเซียมก็จะลดลงไปด้วย เกิดภาวะโพแทสเซียมคั่งในเลือดได้ง่าย ซึ่งร้ายแรงที่สุดก็สามารถทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะหรือหยุดเต้นกระทันหันได้เลยสำหรับปริมาณการทานนะคะ จะขอแบ่งเป็นตามระยะไต อย่างไตระยะต้นๆระยะ 1-3A ยังพอทานได้นะคะ แต่ก็แนะนำว่าทานเป็นครั้งเป็นคราวไม่ควรทานบ่อย เช่น ทานวันละ 3-4 ชิ้นคำ สัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง และส่วนไตระยะท้ายๆนะคะ ตั้งแต่ 3B 4 5 อาจจะต้องดูแลนะคะแร่ธาตุโพแทสเซียมในเลือดอย่างเคร่งครัด เพราะไตระยะท้ายๆนะคะ จะมีภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูงได้ง่าย ถ้ากินเยอะจนเกินไป หากไตระยะ 3B 4 5 โพแทสเซียมในเลือดปกติ พอที่จะกินมะละกอสุกได้บ้าง แต่ต้องลดปริมาณลงนะคะ เช่น ครั้งหนึ่ง 2 ชิ้นพอดีคำ สัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง และไม่กินร่วมกับผลไม้โพแทสเซียมสูงชนิดอื่นๆ อย่างเช่น ส้ม กล้วย ขนุน เป็นต้นค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้มะละกอสุกคนเป็นโรคไตสามารถทานได้หรือไม่ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง 24 เจลทีวีสถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ